บรรยิน ตั้งภากร ตำรวจสายเท่ที่กลับกลายเป็นนักฆ่าอำมหิตในคราบนักการเมือง เปิดฉากมาด้วยโปรไฟล์หรูหรา อดีตตำรวจหนุ่มหน้าคม ฟิตเปรี๊ยะ ท่าทางอย่างกับหลุดมาจากหนังสายลับ คนแบบนี้ถ้าถือปืนก็หล่อ ถ้าถือไมค์ก็พูดเก่ง แต่ใครจะคิดว่าถ้าถือพวงมาลัยรถ อาจกลายเป็นพาหนะสู่ปรโลกของเพื่อนรัก เสี่ยจืด เศรษฐีผู้ไว้ใจเพื่อนผิดคน ถูกชวนขึ้นรถหรูสุดแพง แต่ลงจากรถด้วยความเงียบตลอดกาล จากอุบัติเหตุที่ดูเหมือนซวยธรรมดา กลายเป็นคดีที่เต็มไปด้วยกลิ่นอำพราง ทรัพย์สินหายวับราวมายากล แถมพินัยกรรมโผล่ไปอยู่ในมือภรรยาเพื่อน แบบที่ใครเห็นก็ต้องร้อง อ้าว เฮ้ย นี่มันยังไงกันวะ ฝ่ายบรรยินก็ออกลีลา หน้าแนบพื้นพรม ตีหน้าเศร้าเล่าความเศร้าเสียใจ แต่ตำรวจเขาไม่ได้กินข้าวลืมตัก หลักฐานทั้งร่องรอยการรัดคอ แรงกระแทกไม่ธรรมดา และขบวนการปลอมเอกสารที่แสบยิ่งกว่าคดีในนิยายตลาด ความพีคคือเมื่อรู้ว่าศาลกำลังเอาจริง บรรยินกลับเล่นใหญ่กว่าละครเย็น ลักพาตัวพี่ชายผู้พิพากษา หวังต่อรองคดีแบบหน้าเฉยๆ วางแผน ล่อ เหยื่อ อุ้ม ฆ่า เผา ทิ้ง ล้าง ครบสูตร เหมือนเรียนคดีฆาตกรรมจาก YouTube แล้วเอามาใช้จริงในสนามประชาธิปไตย ศาลไม่ทน รับไม่ได้ แบบนี้มันเกินไป คำพิพากษาออกมารัวแบบไม่มีเสียงดนตรีประกอบ ประหารชีวิตสถานเดียว แต่เคราะห์ดีหรือร้ายก็ไม่แน่ เพราะเขาได้อภัยโทษ เปลี่ยนจากโดนยิงเป้ากลายเป็นนอนคุกตลอดชาติ ไม่ตาย แต่ต้องอยู่กับความจริงว่า ชีวิตที่เคยหล่อเหลานั้นพังยับกลางเรือนจำ กฎหมายไทยยังศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ไม่ถึงกับปลอดจากคนกล้าแหด การศึกษาเก่ง ความรู้แน่น แต่ใจไม่ดี ก็เปลี่ยนจากผู้กล้าเป็นผู้กลัววันพิพากษา คนดีไม่จำเป็นต้องหล่อ และคนหล่อก็ไม่ได้ดีเสมอไป เรื่องของบรรยินคือมรดกบทเรียนที่ต้องจดจำ เพราะบางคนในเครื่องแบบไม่ได้ปกป้องคุณ แต่อาจฝังคุณให้จมดิน ถูกใจกระทืบไลค์ให้ทีมงานแรงๆ ด้วยเด้อ คอมเมนต์มาทักทายกันได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ จะขอบพระคุณอย่างสูงครับ